แมลงสัตว์กัดต่อย สมุนไพรข้างรั้วช่วยท่านได้ phatta supasit สวัสดีเจ้า วันนี้พัดพามาดูพืชผักข้างรั้วเจ้า นี่ก็คือใบตำลึง หน้าแล้งแบบนี้ตำลึงบ่ค่อยสวยเจ้าคุณผู้ชม เพราะว่าหดน้ำแค่ไหน มันก็ซึมบ่ลงดินเนาะ น้ำจะอยู่ตังบนเจ้า โดนแดดเผา โดนแดดระหว่างวัน หน้านี้แดดฮ้อนขนาดเจ้าคุณผู้ชม 40 องศา ผักต่างๆ บ่ค่อยจะงามเจ้า จะออกเหลืองๆ แบบนี้ มันเป็นธรรมชาติเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะหยัง อันนี้มันขึ้นข้างรั้วเจ้า สำหรับใบตำลึงหรือว่าต้นตำลึงนั้น มีสรรพคุณทางยาตั้งแต่ยอดจนถึงรากเลยเจ้า โดยเฉพาะท่านชายเนาะ ตี้อยากฟิตเปรี๊ยะปึงปัง มักจะใช้รากตำลึงนะเจ้า ดองเหล้ากิ๋นเพื่อบำรุงกำลังของท่านชายเนาะ วันนี้ตำลึงมีสรรพคุณทางยาเยอะแยะมากมาย แต่ตี้เด่นๆ ตี้พัดอยากจะบอกวันนี้ก็คือ ใบตำลึง ใบแบบเนี้ยเจ้า ใช้ได้ทั้งตำลึงตั๋วผู้และตั๋วเมียเน้อคุณผู้ชม แก้แมลงสัตว์กัดต่อย โดนผึ้งต่อย หรือว่าโดนแตนเดือดแตนต่อยนะเจ้า เอาขยำขยำเด็ดใบนะเจ้า ขยำขยำหื้อแหลกละเอียดแล้วเอาไปโปะ ไปพอกไปทาบริเวณตี้โดนแมลงสัตว์กัดต่อยนะเจ้า อาก๋านบวม อาก๋านคัน อาก๋านเจ็บต่างๆ ตี้ท่านโดนต่อย จะหายไปเลยเจ้า โดยใช้ใบตำลึงนี่แหละ หลายๆ ท่านอาจจะคาดบ่ถึงเนาะ สมุนไพรข้างรั้วของเฮานะเจ้า มีก็เก็บฮักษาไว้เนาะ หดน้ำ ดูแลเปิ้นไปเต๊อะเจ้า เพื่อตี้ว่าวันใดเฮาเจ็บป่วยขึ้นมา เพื่อตี้จะปฐมพยาบาลเล็กๆ น้อยๆ ก็มีสมุนไพรในสวน ในรั้ว ในบ้านของเฮา จ้วยฮักษาแล้วก็เยียวยาโรคภัยตี้เกิดขึ้นได้เจ้า